โดรนแปรอักษร วันนี้ก็มาเล่น2ที่นะครับ สนามหลวงกับ ถนนข้าวสารนะครับ ถนนข้าวสารก็เยอะนะครับ สนามหลวงก็เยอะเหมือนกันนะครับ รอถ่ายโดรนสวยๆไม่ทันซะแล้ว นะครับ เมื่อกี้เหมือนเป็นรูปโลมานะครับ แล้วก็รูป การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ Amazing Thailand ตอนนี้2 ทุ่มนะฮะ คนก็ยังเยอะอยู่ โดนแปลอักษรหายไปแล้ว แม่ถ่ายไม่ทันตอนโดนแปลอักษรยังสวย